สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana2324 Tarot นะคะ วันนี้มาเจอกับใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อเนี่ยเห็นไหมคะ มีน้องหมามาเล่นด้วย <laughs> ไปเลยไม่ต้องมากวนโอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card แบบ random นะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้จบไปแล้วใช่ไหมนะคะ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีข้อสรุปหรือคุณยังไม่รู้ว่ามันจบหรือยังนะคะ มันไปเริ่มต้นใหม่ได้หรือยัง หรือว่าเขาเองเนี่ยลืมคุณสนิทไหมหรือคุณกับเขาเนี่ยเหมือนตัดกันขาดหรือยัง เดี๋ยวเรามาทำประมาณนี้นะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกัน ใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก้ำกึ่งนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเดี๋ยวเรามาดูกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณนะคะอยู่ในลัคนาราศีอะไรหรือใช่คุณไหมที่เลือกคลิปนี้นะคะ มีน้องหมามากวนนะคะ มีน้องหมามากวนนะคะ โอเค <laughs> ดื้อและซนมากอยู่เฉยๆลูก นะคะกับหัวข้อในวันนี้นะคะ <laughs> หัวข้อแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ แล้วทิศทางความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณเองอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงซ้อนก็ได้นะคะ บางท่านเนี่ยเป็นรักซ้อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองมีคู่อยู่แล้ว หรือคุณเองมีคู่อยู่แล้วนะคะ มาเจอกันเนี่ยมันถูกที่แต่มันผิดเวลานะคะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ10ไม้ขึ้นมา มันรู้สึกหนักใจนะคะ หนักอึ้งเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะไม่จริงจังแต่จริงจังนะคะ มีความจริงจังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วก็มีความรู้สึกที่ มันหนักนะคะ มันหนักอึ้ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันหนักในใจต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันมาก่อน อยู่ในสังคมเดียวกัน เพื่อนแนะนำผ่านเพื่อน หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน หรือมีลักษณะของการพูดคุยกันแนวมิตรแนวเพื่อน เหมือนจะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในราศีมีน กรกฎพิจิก หรือธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันหนักในใจอ่ะ มันรู้สึกว่า มันยังวางไม่ได้นะคะมันยังให้ความรู้สึกที่เป็นความสัมพันธ์นี้เหมือนกับทิ้งไปไม่ได้เรายังต้องการความรู้สึกดีๆแบบนี้อยู่นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อเนี่ยนะคะถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจหรือฝั่งเขาเองกำลังจะตัดสินใจมันเหมือนกับว่าเขาก็ตัดสินใจไม่ได้คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ความสัมพันธ์มันก็เลยหยุดชะงักหรือมันนิ่งไปนะคะมันนิ่งไปมันยังไม่ได้มีการไปต่อมันยังไม่ได้มีการที่จะพัฒนาต่อหรือว่ามันชัดเจนขึ้นคุณกับเขามีสถานะที่ชัดเจนหรือว่า คุณก็ไม่แน่ใจอ่ะคุยกันมันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกผูกพันแต่ว่าถ้าถามว่ามันชัดเจนหรือยังในความรู้สึกเนี่ยคุณอาจจะรู้แล้วแหละว่าคุณคิดยังไงเขาเองก็เหมือนกันอาจจะรู้แล้วแหละว่าคิดและรู้สึกยังไงแต่ว่ามันพูดได้ไม่เต็มปากนะคะมันเล่าได้ไม่เต็มปากหรือมันคุยกันได้ไม่เต็มปากอะว่า มันชอบมันรู้สึกดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ10เหรียญนะคะมันมีประเด็นที่เขาเองอาจจะมี แฟนมีแฟนของเขามีครอบครัวของเขาหรือคุณเองนะคะอาจจะมีครอบครัวของคุณอยู่แล้วก็ได้แล้วมันมาเหมือนกับมาเจอกันแล้วมันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ยากนะคะถ้ามันไปต่อเนี่ยมันจะไม่ถูกต้องมันก็เลยต้องอยู่นะแค่นี้อยู่จุดเนี้ยที่คุณกับเขาเหมือนกับ คุยกันแบบสบายๆเป็นเพื่อนกันแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกดีๆที่มันมากกว่าเพื่อนอยู่ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่โอเคให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเขาได้เป็นห่วงเขา support เขาหรือคอยให้กำลังใจเขาในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเขามีแต่ความทุกข์ในชีวิตคุณพร้อมจะ support คุณพร้อมจะดูแลนะคะประมาณนี้ เนี่ยช่วยเหลือให้คำแนะนำกันและกันนะคะเขาเองให้การช่วยเหลือคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณเองที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน support หรือให้กำลังใจเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาในยามที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีใครเขาต้องการคนแนะนำเขาต้องการคำแนะนำคำปรึกษาก็ได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มจากจุดเล็กๆที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับ มันอยากจะไปต่ออะแต่มันยังไปต่อไม่ได้นะคะ เนี่ยมันรู้สึกผูกพันมันเป็นเหมือนกับคนที่เคย เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีด้วยกันมาก่อนเนี่ย The Lover มันเป็นความรู้สึกผูกพันที่อธิบายไม่ได้แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ มันไม่เหมือนคนอื่นที่คุณเคยเจอมาความรู้สึกรักความรู้สึกหวงแหนห่วงใยอยากให้กำลังใจอยากให้เขามีความสุขมันไม่เหมือนกับคนอื่นที่คุณได้เจอมาแล้วเราไปดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันแนวโน้มมันเป็นยังไงตอนนี้มันควรจะอยู่ณจุดไหนหรือว่ามันจบกันไปหรือยังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของทุกคนนะคะอาจจะเป็นบางส่วนที่เข้ามาฟังด้วยความบังเอิญหรือคุณตั้งใจเข้ามาฟังหรืออาจจะมาฟังเล่นๆขำๆใครที่อยู่ในลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเรามาดูต่อนะคะว่า คุณจะไปยังไงคุณจะไปแบบไหนมันจะชัดเจนขึ้นไหมหรือ มันจะยังก้ำกึ่งแบบนี้อยู่ต่อไปนะคะเนี่ยมันขึ้น9ดาบเขาก็เครียดคุณก็เครียด ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้นะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลังจะชั่งน้ำหนักและกำลังจะตัดสินใจ แต่ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจได้หรือเปล่านะคะ1เหรียญแต่ก็เหมือนกับคอยให้โอกาสกันอยู่เสมออะจะจบก็ไม่จบเหมือนจะหยุดก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็หาช่องทางหาทางเลือกหาโอกาสให้กันและกันอยู่7ถ้วยนะคะมันเป็นลักษณะของการที่เขาเองก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการที่ให้ความสัมพันธ์ มันไปได้นุ่มนวลกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นทำยังไงคุณถึงจะไม่ได้รู้สึกผิดหวังเสียใจเขาเองจะไม่ได้รู้สึกผิดหวังเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้กับความสัมพันธ์นี้เราสองคนจะยังคุยกันได้ ต่อกันติดในบางเรื่องที่แบบถ้ามันไม่ได้ลงเอยกันเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าจะไปต่อเนี่ยมันจะไปต่อยังไงไม่ให้ฝ่าย บุคคลที่3เขาได้รับผลกระทบอะไรประมาณนี้มันจะเป็นในลักษณะนี้การคิดเพื่อหาทางออกตกผลึกหรือทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตตอนนี้นะคะให้เหมือนกับมันลงตัวให้มันดีขึ้นนะคะ น้องหมามากวนอีกแล้วนะคะนั่นแหละนะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แต่มันก็ยังดูมีความหวังมันก็ยังดูเหมือนกับว่าเขาเองก็มีกำลังใจเขาเองก็เหมือนกับมีเหมือนกับ ความหวังนิดๆอะถึงมันจะริบหรี่แต่มันก็ยังมีความหวังเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไงไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกได้ไหมแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะทอดทิ้งคุณหรือไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบว่า ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเงียบเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เขาจะหาข้อตกลงหรือหารือกับเราอยู่นะคะใครที่อยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจะหารือจะตกลงจะคุยกันนะคะสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดประเด็นคุยกันว่าโอเคถ้า มันไปต่อไม่ได้จริงๆเราควรจะ มีจุดกึ่งกลางระหว่างเราสองคนตรงไหนยังไงควรจะทำยังไงถึงจะแบบว่าหารือหรือคุยกันได้ประมาณนี้นะคะ ดูต่อ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะเหมือนเปิดใจคุยกับคุณมากขึ้นหรือคุณอาจจะได้เปิดใจคุยกับเขามากขึ้นถึงความเป็นมาเป็นไปในชีวิตนะคะว่าจะไปยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาเป็นเด็กถือเหรียญเห็นไหมคะ คือ มันเหมือนเขาไม่ได้อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขาเขาเองก็ไม่ได้อยากจะหายไปจากชีวิตคุณทำยังไงคุณกับเขาถึงจะอยู่ในความสัมพันธ์กันได้แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นยังคุยกันได้ยังปรึกษากันได้อยู่ยังดูแลกันได้อยู่ในวันที่คุณไม่สบายใจคุณยังคุยกับเขาได้หรือเขาไม่สบายใจเนี่ยเขายังมาคุยกับคุณได้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้จบลงนะคะถึงมันจะยังไม่ชัดเจนก็ตามมันยังไม่ได้จบลงและยังไม่ได้สิ้นสุดลงแค่ตรงนี้อย่างแน่นอนมันจะมีอะไรที่คุณกับเขาเนี่ยจะต้องมาพูดคุยกันอย่างเปิดใจนะคะปรึกษาหารือกันถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าจะเอายังไงต่อดีจะไปยังไงต่อดีเนี่ยถ้ามันอยู่ในลักษณะเนี้ย มันจะได้รับผลกระทบกับคนอื่นๆอีกหรือเปล่าคือมันจะคุยกันแบบผู้ใหญ่คุยกันมากขึ้นนะคะมันจะเป็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณโชคดีนะคะมันอาจจะมีความกังวลใจเข้ามามีเรื่องของความหนักใจเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้พวกคุณได้กลับไปทบทวนสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือการช่วยเหลือกันและกันนะแนวโน้มจะเป็นยังไงคือจะได้หารือได้พูดคุยได้ตกลงหาจุดกึ่งกลางที่มันมีระหว่างคุณกับคนนั้นอะกับแฟนอะหรือไม่ใช่แฟนกับคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะมันจะได้พูดคุยกันนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตกลงกันได้คุยกันได้ว่าโอเควันนี้ถึงสถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณจะยังไม่ชัดเจนแต่พวกคุณยังสามารถ support กันได้ให้กำลังใจกันได้ดูแลกันได้นะคะแบบที่จะแบบไม่ได้สร้างเงื่อนไขไม่ได้สร้างกรอบหรือกฎเกณฑ์และไม่ได้ให้คนอื่นๆที่อยู่ในความสัมพันธ์ได้รับผลกระทบด้วยคือจะเอาความถูกต้องเป็นหลักแต่จะไม่ถึงขั้นว่าตัดกันไปแบบไร้เยื่อใยไม่มีเหตุผลมันไม่ใช่ในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอให้คุณโชคดีนะคะคือทิศทางมันจะยังต้องคุยกันต่อยังจะต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะไหนก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีการได้พูดคุยกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ขึ้นอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย